วันนี้ผมเจอแอปที่ออกแบบ ออกแบบได้น่ารัก น่าจะเป็นแอปเรียนภาษาญี่ปุ่น สำหรับใครหลายๆคนที่ชื่นชอบในการเป็น ที่ชื่นชอบตัวการ์ตูนน่าจะเหมาะกับแอปนี้นะครับ ทีนี้ผมเห็นว่าแอปนี้มีผู้ มีคนกด ประมาณ ห้า ดาวสูงเหมือนกัน ห้า กับ แล้วก็ได้คะแนนประมาณ สี่จุดหก นะครับ มาดูคอมเมนต์ก่อน ก็คือปูพื้นฐานดี เหมาะสำหรับพื้นฐาน บางคนก็บอกว่า เอ่อ ให้ความรู้ดี เดี๋ยวเราลองมาเล่นดู สำหรับใครที่ว่า ยังไม่มีแอปนี้นะครับ ก็ลองโหลดมาเล่น อันนี้เข้าใจเราเลือกภาษานะครับ เดี๋ยวนี้ลองสคริปต์ อันนี้เขาจะสร้างบทเรียนขึ้นมานะครับ อันนี้คือจะเป็นบทสนทนา คุยกับอาจารย์ เอ่อ เอาเป็น placement test ทดสอบก่อนเรียน อ๋อ นี่ก็คือเป็นการทดสอบก่อนเรียน ว่าเรารู้ภาษาญี่ปุ่นไหม โดยการให้เราแปลประโยคข้างบนนะครับ Rico is cute ริโกวะคาวาอิ
リコはかわいいです。
เดี๋ยวลองไปดูโหมด โหมดอื่น ก็คืออันนี้เขาจะมีหลายโหมดนะครับ มีฮิรากานะ คาตาคานะ อันนี้คือเราสามารถ skip ได้นะครับ ถ้าเกิดเรามีความรู้แล้ว แล้วก็มี checkpoint เพื่อปลดล็อก แล้วก็จบบทเรียน อันนี้เราสามารถสร้างแผนการเรียนเราได้นะครับ ว่าเราจะเรียนวันไหน แล้วก็มันจะเป็นการเก็บค่าประสบการณ์ไปเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มค่าประสบการณ์นะครับ ครับเพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูนะครับแอปนี้